สนับสนุนช่วงที่ 4 โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
นะคะมาเจอกับเราสามสาวเลยตอนนี้โอ้โหสวยไม่แพ้กันเลยนะ
นะคะ นั่นน่ะสิคะ
นี่
<laughs> นะคะ
ต้องแอบถามท่านผู้ชมใครสวยที่สุด
ลงคะแนนโหวตเลยมะ
แต่
<laughs> ใช่ไหมคะ
สร้างกระทู้เลย
ตอบดีๆนะ V1 V2 V3 ใช่ไหม
นะคะแล้วกดโทรศัพท์มาตอนนี้
ค่ะ
อะ
ใช่ไหมคะเอาพูดกันเรื่องสวยงามแล้วนะคะ
ตั้งกระทู้
ค่ะ
ก็วันนี้นะคะเรามาพูดกันเรื่องความรัก เพราะว่าอาทิตย์นี้นะคะก็ใกล้วันวาเลนไทน์แล้วนะคะ ก็นำข่าวนะคะน่ารักน่ารักนะคะ
ค่ะ
จากนะคะเมืองตรังมาฝากนะคะดิฉันต้องบอกนิดนึงดิฉันเป็นคนตรังโดยกำเนิด
ค่ะ ทำไมอ่ะ โอ้โห
นะคะ
แสดงว่า
เลยรู้ดีนะคะว่า
รู้จริงรู้จริง
รู้จริงรู้ลึก
เมืองตรังมีอะไรบ้างนะคะเขาบอกนะคะว่าประเพณีนี้ท่านผู้ชมนะคะ
ค่ะ
ที่ดูเราอยู่บางท่านก็ทราบแล้วนะคะคือได้ยินข่าวเรื่องนี้มาก่อนนะคะว่า
ค่ะ อืม
ที่เมืองตรังนะคะประเทศไทยเราเนี่ยมีพิธีนะคะ
ค่ะ
การแต่งงานใต้น้ำนะคะ ไปจดทะเบียนกันใต้น้ำเลย
อ๋อเขามีกันบนเขาบนอากาศอันนี้ใต้
ใช่
ใต้น้ำเลย
น้ำโอ้โหใหม่
ใช่ นะคะ
มากๆเลยทีเดียวค่ะ
ก็ ต้องบอกนิดนึงนะคะไหนๆดิฉันก็เป็นลูกนะคะ เมืองตรังก็ต้องโปรโมท
อืมทะเลสวยอะทะเลสวยชอบอะ
จังหวัดตัวเองสักนิดนึงใช่แล้ว นะคะ ก็เขาบอกนะคะว่างานพิธีอันนี้นะคะเขาใช้ชื่อว่ากินเหนียวใต้เลนะคะถามว่าทำไมต้องใช้ชื่อกินเหนียวใต้เล
ค่ะ ค่ะ ค่ะทำไมคะ
เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย
อืม
ตามพิธีจัดการแต่งงานนะคะของจังหวัดตรังเนี่ยเขาจะมีการนะคะ
ค่ะ
ให้กินข้าวเหนียวกันในวันแรกนะคะเรียกว่าเป็นวัน
อ๋อนี่เลย น่ารับ
อ๋อ
นะคะ
ประทานจังเลยสีเหลือง
เป็นวันตั้งนะคะ ที่ข้าวเหนียวที่เห็นเนี่ยนั่นคือข้าวเหนียวนะคะ
อ๋อเหรอคะ
แล้วเขาที่ส่วนใหญ่เราจะกินข้าวเหนียวกับสังขยา
เออแล้วนี่กินกับอะไรคะ
ใช่ไหมคะ
เป็นข้าวเหนียวมูนใช่ไหมคะ
ใช่เป็นข้าวเหนียวมูน
อืม
แต่ว่าที่เมืองตรังเขาจะกินข้าวเหนียวมูนกับแกงไก่กะทิ
อ๋อ
อ๋อที่
โอ้ยนี่เพิ่งทราบเหมือนกัน
ค่ะ
เห็นเป็นชิ้นนั่นคือแกงไก่
นะ
แกงไก่
กะทิ
แกงไก่
กลับมาพูดกันเรื่องของคนพิธีแต่งงานนะคะ
พูดแล้วก็หิวค่ะ
ว่าเขามีพิธีอะไรกันบ้างนะคะเขาบอกว่านะคะในช่วง
ค่ะ อุ๊ยเห็นในภาพน่ารักดูสิ
ใช่นะคะในช่วงวันแรกนะคะเขาก็จะพาไปยังสวนพฤกษชาติภาคใต้นะคะ เพื่อไปทำพิธีปลูกต้นไม้ที่ระลึกของคู่รักนะคะ
ค่ะ ค่ะ
โดยทุกต้นนะคะจะมีชื่อของคู่รักที่ลงมือปลูกเองนะคะติดเอาไว้
ค่ะ อืม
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 สาเหตุที่เขาทำอย่างนี้ เพราะว่า
เพราะอะไรคะ
นะคะอีกหน่อยเนี่ยเวลาคู่รักเขากลับไปเที่ยวเมืองตรังเขาจะได้กลับไปดูว่าต้นไม้เขาโตไปถึงไหนแล้ว
ค่ะ อ๋อ
โอ้โฮนี่ก็ถือว่าเป็นไอเดียที่น่ารักมากๆ
เหรอคะ
ใช่
เลยนะคะ
อืม
นะคะ
เป็นการที่เหมือนกับว่าให้คู่รักได้กลับมาดูอนุสรณ์ความรักของตัวเองนะคะ
ใช่
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ว่าเอ๊ะกี่ปีแล้วกี่ปีแล้วนะ
แต่เห็นในภาพอะค่ะมีการดำน้ำนี่ต้องไปเรียนหรือเปล่าคะ
ค่ะ อันนี้นะคะก็เขามีเรียนนะคะ ก่อนจะลงไปดำแหม
อืม
ถ้างั้นมันเดี๋ยวมันจะไม่ใช่พิธีการแต่งงานนะ <laughs> ใช่
เนาะก็ต้องไปเรียนก่อนแต่งงานต้องมีเวลานะคะ
ค่ะ นะคะ นั่นคือในช่วงวันแรกนะเขาเรียกว่าวันตั้งการนะคะ ก็คือพาไปปลูกต้นไม้
ค่ะ
พาไปทานอาหารเช้าที่เป็น
โอ้น่ารักอะ
ที่โด่งดังของเมืองตรังนะคะ แล้ววันที่2ก็คือเรียกวันแต่งงานนะคะก็คือเขาจะพากันไปที่เกาะกระดานนะคะ
ค่ะ อื ม
ที่หาดเจ้าไหมนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เขาก็จะมีการใส่สกูบ้าไดวิ่งแบบนี้นะคะแล้วก็ลงไปใต้น้ำแล้วก็มีการจดทะเบียนกันใต้น้ำแลกแหวนกันใต้น้ำ
ค่ะ อืม จดได้ด้วยเหรอ
โอ้โฮ
ได้
โรแมนติกสุดๆ
อื้อ
นะคะ
เลยแล้วเขาใช้ปากกากระดาษกันยังไง
ฮือ
เขามี
เนาะ
เออนั่นสิ
วิธีค่ะดิฉันอันนี้ดิฉันก็ยังไม่ได้เห็นเนี่ยเห็นไหมคะเห็นได้ยังคะในภาพนะคะเขาใช้วิธีนะคะอาจจะเป็น
อ๋อ อือฮึ
เมจิกที่เขียนนะคะแล้วก็ไม่
อืม
เรียกว่า
อาจจะเป็นแค่แบบแสงเป็นแสงเฉยๆ
อาจจะเป็นแสงแต่ไม่จริงๆมันเป็นปากกานะคะแต่เป็นปากกาที่
ใช่ เหรอ กันน้ำได้ <laughs> กระดาษ
กันน้ำใช่ค่ะจริงๆนะเป็นปากกากันน้ำ
แล้วถ้าเป็นกระดาษก็กันน้ำ
กระดาษก็กันน้ำได้ <chuckles> โอเค
ใช่ทุกอย่างเป็นกันน้ำหมดนะคะ
อ๋อ
โอ้โฮดีนะ
เรียกว่า กิ๊บเก๋มาก
ไอเดียบรรเจิดอะไอเดียบรรเจิดมากเลย
นะคะ แล้วที่สำคัญนะคือว่าคนไทยนะคะแล้วชาวต่างชาติไปแต่งงานกันเยอะมากเรียกว่าคนที่ไปส่วนใหญ่ก็คือคนที่พวกอนุรักษ์ธรรมชาติ
อืม ใช่ เพราะคน
นะคะ
คือ
ต่างชาติเนี่ยชอบอยู่แล้วแบบนี้นะอะไรที่แปลกๆใหม่ๆนะเขาก็ชอบกันนะโอ้โฮอย่างงี้แสดงว่าที่บอกว่าเจ้าสาวกลัวฝนนี่เจ้าสาวไม่กลัวน้ำ
ใช่ กิ๊บเก๋ ไอเดียค่ะ ไม่กลัวน้ำนะคะเป็นเจ้าสาวยุค
<laughs> นะ
เจ้าสาวไม่
ใหม่
เจ้าสาว
อะ
กลัวน้ำแล้ว
ยุคใหม่ไม่กลัวน้ำ
พูดกันเรื่องแต่งงานเรื่องความรักแล้วก็
ค่ะ
week นี้เป็น week ของวาเลนไทน์นะคะ
ค่ะ
เราก็มีนะคะข่าวของวาเลนไทน์มาฝากอ่ะคุณเฟิร์สนะคะ
ค่ะ โอ้โฮค่ะวาเลนไทน์ค่ะนี่รู้ไหมคะว่าวันวาเลนไทน์หลายๆคนบอกวันวาเลนไทน์วันวาเลนไทน์เป็นวันแห่งความรักค่ะแต่จริงๆแล้วรู้ไหมเอ่ยว่า
ค่ะ
เกิดมาจากอะไร
นั่นน่ะสิคะ
แล้วจริงๆแล้วมันเริ่มต้นมาจากอะไรกันแน่
ค่ะ
เรามาให้ความรู้สักเล็กน้อยแล้วกันนะคะว่าวันวาเลนไทน์เนี่ยนะคะเป็นวันนักบุญวาเลนไทน์ค่ะนะคะเป็นวัฒนธรรมของชาวคริสต์นั่นเองค่ะเป็นวันหยุดประจำปีของพวกฝรั่งมังค่านี่เองค่ะตรงกับวันที่14กุมภาของทุกปีนะคะก็จะเป็นวันที่เฉลิมฉลองค่ะระหว่างคนที่รักใคร่ชอบคอกันนะคะแล้วก็นอกจากนั้นนะคะก็จะเป็นอนุสรณ์ให้แก่นักบุญชาวคริสต์ค่ะซึ่งมีนามว่าวาเลนไทน์
ค่ะ ค่ะ
ก็เลย
อ๋อ
นี่คือ
ต้องเป็นวันวาเลนไทน์ค่ะนะคะ
อย่างนี้นี่เองนะคะหลายๆคนยังไม่ทราบเนาะอืม
ใช่แล้วซึ่ง ใช่ซึ่งท่านเนี่ยได้การสถาปนานะคะให้เป็นนักบุญค่ะโดยพระสันตะบาบาพระนามว่าจิลาซิอุสที่1นั่นเองค่ะเมื่อคริสต์ศักราช
อืม
496 ค่ะนะคะก็เลยเป็นธรรมเนียมที่ปฏิบัติสืบต่อกันมาเรื่อยๆนะคะก็
ก็ ค่ะ
อ๋อ
มีการมอบดอกไม้บ้างมอบลูกกวาดบ้างสัญลักษณ์รูปหัวใจบ้างนะคะหรือว่ารูปนกเขารูปกามเทศบ้างค่ะ
ค่ะ
จนเป็นประเพณีจนถึงทุกวันนี้ทุกๆ14 กุมภาพันธ์
ใช่แล้วค่ะ เขาบอกว่าก่อนคริสต์ศักราชเนี่ยที่
ค่ะ
19เนี่ยจะเป็นบัตรอวยพรวันวาเลนไทน์นะคะเขียนด้วยลายมือนี่แหละนะสมัยนี้พิมพ์ละแต่นี่เขียนด้วยลายมือนะคะแต่พอหลังจากคริสต์ศักราชค่ะที่
อืม
19 เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยเขาจะมีการนิยมนะคะใช้บัตรวาเลนไทน์ด้วยการพิมพ์จากโรงงานที่เราไปซื้อ
อื
อ๋
ม
กันเห็นไหมคะที่จะพิมพ์ไว้เลยไม่เขียนแล้วอะนะ
อ
อืม
ก็จะพิมพ์มาสะดวกก็สามารถที่จะ
อืม
จริงๆแล้วดิฉันจะบอกว่ายุคนี้ไม่มีใครเขาพิมพ์กันแล้ว
เขียนชื่อได้เลย ใช่
ต้องบอกว่าเขาส่งอีเมลแต่
อืม
ส่งอีเมล
ว่าถ้า ยุคเราอันนี้ดิฉันต้องรวมอายุไปด้วยนะคะบอกว่ายุคเราเขาเท็กซ์กันนะคะเขาไม่พิมพ์กันแล้ว
<chuckles> ค่ะ ใช่ เทคกันละ
ไม่พิมพ์
แต่
ใช่ไหม
กันแล้ว
จริงๆว่าการเขียนมันซาบซึ้งกว่านะ
มันซาบซึ้งกว่า
นะมันดูลึกซึ้งมากกว่า
มันดู มันดูออกมาจากใจนะมันดูมาจากใจ
ใช่มันดูเหมือนพยายามอะใช่ไหมไม่ใช่พิมพ์ไปนะมันก็ไม่รู้สึกอะไรมาก
ค่ะ ค่ะ
ดิฉันเคยรับนะคะการ์ดจากพิมพ์เหมือนกันแต่เป็นพิมพ์กลับหัวด้วย
ทีนี้ ค่ะ อ้าว
ฮะ
<chuckles> อันนี้แย่เข้าไปอีกนะเหมือนกับว่าแบบรีบเกินไปไงใช่ไหมเหมือนกับ
ทำไมเป็นอย่างนั้นคะ
อืม
พิมพ์แบบส่งให้หลายคน
อ๋อแสดงว่าหนุ่ม
รีบไป
มันดู
หนุ่ม
รีบไป
แปลกๆนะ
หนุ่มเจ้าชู้หรือเปล่าเนี่ย
นั่นน่ะสิ
ไม่ใช่หมายถึงดิฉัน
นะส่งให้หลายฝ่าย
รักกับลังหัน
ดิฉันได้รับดิฉันได้รับ
อ๋อได้รับ
<laughs>
เอ๊ะฉันก็เอ๊ะสงสัยคนนี้จะ
<chuckles> เอ๊ะ ยังไง
คนเยอะรู้จักเยอะมากเลยเนี่ย
ค่ะ
อืม
พิมพ์กลับหัวด้วยนะคะ
นี่แล้วเขามีการวิจัยกันด้วยนะว่า
ค่ะ
ว่า
จริงๆแล้วเนี่ยทั่วโลกเนี่ยเขาให้อะไรกันในวันวาเลนไทน์อืม
ใช่ใช่
อันนี้ดิฉันรู้อย่างหนึ่งเลยเพราะว่าเป็นของโปรดดิฉันนะคะช็อกโกแลตนะคะ
อ๋อช็อกโกแลตต้อง
แต่ดิฉัน
ช็อกโกแลตนะคะ
มีอยู่แล้ว
ว่าอันดับหนึ่งต้องเป็นดอกไม้แน่ๆดอกกุหลาบใช่ไหมค
อันนี้ใช่ดอกกุหลาบ
ใช่แล้วอันดับหนึ่งเย่ถูกต้องค่ะเป็นราชินีดอกไม้นั่นเองนะคะ
ะ อันดับหนึ่งเลย
ดอกกุหลาบค่ะ แล้วทำไมถึงเป็นดอกกุหลาบล่ะ
นั่นน่ะสิดิฉันกำลังจะถามว่าทำไมจะต้องเป็นดอกกุหลาบเป็นดอกอื่นได้ไหม
บอกสักนิดนึง เนาะ ทำไมล่ะ
เพราะดอกกุหลาบนี้รู้สึกว่าความหมายนี่มันจะ
ได้ไหมคะ
บ่งบอกถึงความรักใช่ไหมคะเหมือนกับว่าดอกสีแดง
ค่ะ
จริงๆแล้วดิฉันว่า
สีขาวสีเหลืองนี่ก็มีความหมายแตกต่างกันไปด้วย
ดอกกุหลาบเนี่ยเป็นดอกกุหลาบ
ค่ะ
คือความหมายของมันคือเป็นดอกไม้ที่
ค่ะ
สื่อความหมายของความรัก
ค่ะใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่าตำนานเนี่ยเล่าว่าตั้งแต่สมัยกรีกค่ะ
นะคะใช่ไหมคะถึง ค่ะ
ชื่อคอริสเทพธิดาแห่งดอกไม้ค่ะ ได้บันดาลร่างของดอกไม้นะคะทำให้จากนั้นเนี่ยก็มีการมอบดอกไม้กันมาโดยตลอดค่ะ และนอกจากนั้นเนี่ยดอกไม้เนี่ยหาง่าย
อืมค่ะ ใช่ค่ะ
นะแล้วก็เป็นสิ่งที่สวยงามด้วยนะคะ
ค่ะ
มาดูอันดับ2ดีกว่า อันดับ2เป็นอะไรเอ่ยน้องอินทิราคุณอินทิราคะเป็นอะไรคะ
ต้องเป็นตุ๊กตาแน่ๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ไหมคะถูกต้อง
อันดับ 2
<chuckles> ถูกต้องค่ะ
Trendy Bear
ใช่ไหมคะ Teddy Bear นะคะ
นะคะ เป็นตุ๊กตาเชื่อว่าสาวๆหลายคนไม่ปฏิเสธเลยว่า
ค่ะ
ตุ๊กตาเนี่ยน่ารักใครๆก็ชอบ
ดิฉันไม่ชอบตุ๊กตาค่ะ <chuckles> คือถ้าจะให้ดิฉันวันวาเลนไทน์ฉันบอกว่าขอช็อกโกแลต
จริงเหรอทำไมอ่ะ
<laughs> มีการขอด้วยนะคะ
<laughs>
มิน่าล่ะมิน่า
บอกว่า
ค่ะ
ล่ะแอบแซว
มิน่าล่ะใช่ไหม
เขาบอกประเทศแรกที่มอบตุ๊กตาก็คือจากเยอรมันแล้วก็สหรัฐอเมริกาที่มีการเริ่มมอบตุ๊กตาให้กัน
<laughs> ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็มาถึงอันดับ3ค่ะ
ค่ะ
ต้องเป็น
นี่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 
ช็อกโกแลตนะคะ
นี่มาถึง
ช็อกโกแลต
ของโปรดดิฉันนะคะ
แล้วนะคะ
นะคะ
ช็อกโกแลตนี่เองนะคะ
ใช่แล้วเขาบอกว่ามีการมอบกันมายาวนานถึง 3,000 ปีค่ะ
ค่ะ
โอ้โหนะคะก็
อืมก็ยืดยาว
ยืดยาวเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะ
อันดับ 4 ค่ะ เขาบอกว่าเป็นตุ๊กตาสไตล์โครเชต์
อ๋อเป็น
ชอบถักตอน
อืม
งานฝีมือใช่ตอนเด็กๆชอบถักมากเลยนะคะกระเป๋าถักตุ๊กตานะคะ
เด็กๆงานฝีมือ นะ อันนี้แหละเขาบอกอันดับ 4 นะคะ ที่จะชอบมอบให้กันนะคะ ได้รับความนิยมค่ะในยุโรปนะคะ ราวคริสตศักราช 1,800 นั่นเองค่ะสุดท้าย
อืม
อันนี้ท็อปฮิตมากเลย
ตอนนี้ท็อปฮิต
โอ๊ยตุ๊กตาบลายใช่ไหมคะ
ปิ๊บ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 เปลี่ยนตาปิ๊บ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 
ดิฉันชอบมากๆเลยนะคะตุ๊กตาบลายตอนนี้
แต่ตุ๊กตาตัวนี้ฉันบอกเลยว่ามันสวยนะคะเพราะว่าเมื่อ2อาทิตย์ที่แล้วมีดิฉันเพื่อนสนิทคนหนึ่งนะคะเธอสะสมตุ๊กตาบลายแล้วเธอเอามาให้ดิฉันดู
จ้ะ อืม ค่ะ อืม
น่ารักจริงๆขนาดดิฉันเป็นคนไม่ชอบตุ๊กตานะแต่บอกว่าตุ๊กตาบลายนี่เป็นอะไรที่น่ารักมากแต่ว่าราคาสูงมาก
แต่ ราคาไม่ไหวนะกระเป๋าฉีกเลยนะ
นะคะ เรียกว่าเป็นตุ๊กตาที่เป็น collect
ก็เพราะว่าน่ารักมากเลยคะราคาก็
ใช
ใช่
่
ต้องเป็นไปตามนั้นด้วยนะคะ
เป็น collectible item นะคะ
งั้นก็ ถ้าจริงๆแล้วอยากได้เนี่ยก็บอกผ่านรายการไปเลยว่าหนุ่มๆคนไหนนะคะ ก็มอบมาได้นะที่รายการนะสาวๆยังรออยู่
ยังมีเวลานะคะ วันวาเลนไทน์สาวๆ
ใช่ไหม
<laughs> สาวๆ3คนยังรออยู่ค่ะก็เป็นเรื่องน่ารักน่ารักของวันวาเลนไทน์ที่เรานำมาฝากกันนะคะ
อ่ะ นะคะ ค่ะ
ให้กับคุณผู้ชมนั่นเองค่ะ
วันนี้นะคะก็รายการของเราก็ใกล้หมดเวลาลงแล้วนะคะพวกเรานะคะ3คนก็ดีใจนะคะที่มีโอกาสนะคะได้มานำเสนอข่าวนะคะที่น่ารักน่ารักนะคะแล้วก็ข่าวที่ทันเหตุการณ์บ้านเมืองนะคะให้กับท่านผู้ชมวันนี้เรา 3คนนะคะก็คงต้องลาไปก่อนแต่ก่อนที่เราจะลาไปต้องบอกว่า
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
Happy
Valentine Day นั่นเองนะคะ
Valentine Day ค่ะ
ขอให้ทุกท่านมีความสุขในความรักค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ความรักยืนยงนะคะ
แล้วก็กลับมาพบกับพวกเราใหม่นะคะทุกๆเช้าวันเสาร์9นาฬิกาถึง10นาฬิกาค่ะ
ค่ะ ค่ะ
นะคะ และยังไงพบกันค่ะ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ะ